ไปไหนเลยเหรอแม่
ไม่รีบเลย
ไม่รีบเลยวันนี้มาเพื่อเธอด้วย
เออ เข้าเอาแก๊สก่อน
เดี๋ยวแม่จะสัมภาษณ์ด้วย
ตัวเองลูกสาวค่ะรับลูกสาว
อ่ะกับเพลงเมื่อกี้ที่ร้องไป
ให้แขกก็
จะแท็กให้ใครว่าจะได้แท็กถูกเมื่อกี้ก็อัดแล้ว
จีบแบบไม่จีบไง
เออแล้วเขาจีบไหม
แต่แท็กไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เขาจีบแบบจีบแล้ว
ว้ายรอเลยเหรอ จะเล่าแบบนี้เลยใช่ไหม ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง ดูหน้าแม่แอฟ แม่มองตรงนี้ยังไงบ้างกับการที่พูดมาแล้วเมื่อกี้ เคสนี้
แม่ตกใจไหมคะแม่ตกใจ อ่ะ ต่อยังไงดีอ่ะ
เอาเพลงมาก่อนเอาเพลงมาก่อนเป็นยังไงบ้างได้ร้องเพลงอีกแล้ว
เออ
ได้ร้องเพลงอีกแล้วดีใจกำลังจะมีซิงเกิลที่ 3 ซึ่งฝากด้วยก็เขียนจากชีวิตจริงในช่วงนี้เหมือนกัน
อ่า เออ
ซิงเกิลที่สามก็ต้องเป็นจีบแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นช่วงเวลาของการจีบ
เออ
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา
ก็เป็นแบบช่วงเวลาแบบการจีบกันอะไรอย่างเงี้ยว่ารู้สึกยังไง ก็เดี๋ยวฝากติดตามก็คือทุกๆเพลงอ่ะมันจะผ่านแบบ
เออ
ก็เขียนมาสามไม่ได้เขียนเองค่ะ แต่ว่าเป็นการ
จ้ะ
brief เหมือนตอนนี้ทางความ
อ่า
ชีวิตเรา
รักก็มาจากชีวิตเราตอนจีบแบบไม่จีบก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเขียนเพลงต่อไปให้มันแบบเออก็เกี่ยวกับชีวิตช่วงนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันเริ่ม
แล้วชีวิตช่วงนี้ของเราเป็นยังไงอ่ะ
ก็จีบแบบจีบ
เออ
เขียนให้เขาเลยหรือเปล่าคะ
แต่ไม่ได้อยู่ในช่วงทดลองจีบใช่ไหมครับก็คือจีบเลย
ไม่ทดลอง มาจีบอยู่คนเดียว
เออ
อนุญาตให้จีบคนเดียว
เออก็เลยไปทะเลด้วยกันได้แล้ว
ก็อยากไปเงียบๆอยู่มันเงียบ
โอ้
สรุปไปด้วยกันเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออทริป
เออ
บอกว่า
เสียงสูงมากเลยอะ
ทริปอื่นๆจะมีหลายคนทริปนี้มีกี่คน
ก็มีสองคน
เออ
ไม่ก็ว่างกันอยู่สองคน คนอื่นไม่ว่างไง
เออใครชวนใครก่อนใครชวนใครก่อน
ก็เขาส่งมาว่าเขาว่างวันนี้วันนี้
ค่ะ
เราก็เลยบอกโอ๊ยเราก็ว่างเหมือนกันเลย
แล้วไม่ติดงานอะไรเลยเหรอ
อันนี้คือจังหวะจริงๆ หมายถึงว่าเราไม่ติดจริงๆ
เออ
หมายถึงว่าไม่มีถ่ายละครเขาก็มาบอกก่อนว่าเขาว่างเหมือนก็มาถามว่าว่างหรือเปล่าอะไร
ค่ะ อ่า
หรือว่าเพื่อนทุกคนเคลียร์ทางเคลียร์คิวทุกอย่างไว้ให้เราสองคน
อย่างเงี้ยแล้วจังหวะมันได้ ไม่รู้เหมือนกันแต่คนอื่นไม่ว่างไงก็เลยแบบเอองั้นก็แบบไหนๆก็มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่
ค่ะ จ้ะก็เลย
อย่างสมมุติว่าผู้ชายที่จีบเราเขาชวนเราไปทะเลต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ฝากไว้เผื่อ
แรง
เผื่อมีโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
คำถามนี้ คำถามนี้คำถามนี้แรงมาก
เราจะได้เตรียมตัวถูก ไม่ละไม่เอาแบบมุมเรามุมเรามุมเรา
มุมเราเริ่มต้น
เราว่าถ้ามีผู้ชายที่จีบ
เออไม่ใช่มุมว่าโอบชวนเราไปแล้วมุม เออมาชวนเราไปทะเล
ชวนเราไปทะเล
เออ
ก็ดูก่อนว่าว่างไหม
อ่า
อะคิวได้ก็ถ้าเราอยากไปเราก็ไปได้
ค่ะ อ่า
เราก็เตรียมชุดสวยๆไปแล้วเราก็
สักกี่ชุดดีสักกี่ชุด
ที่เตรียมไปอันนั้นอะไปแป๊บเดียวนะ แต่เห็นที่ลงรูปไหม
เออ
ประมาณ3ชุดแล้วนะ
อ่า
ฝากติดตามตอนต่อไป
แล้วมีอะไรอีกต้องเตรียมอีก
ไม่พอจริงๆเขาชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบอุ๊ย
อะไรอ่ะตกใจ เลยรู้ช่างภาพเลยเหรอว่าเป็นใคร อะยังไงต่อยังไงต่อ
อ่ะต่อได้เลยต่อได้เลยต่อได้เลย
ไม่มีเรื่องโป๊เกิดขึ้นที่นี่
ต่อได้เลย
อ่ะเขาชอบถ่ายรูปแล้วยังไง
เขา ชอบถ่ายรูปเขาก็จะบอกว่าแบบเออแบบก็เตรียมชุดไปเยอะๆ
อ่า
แต่เราก็แบบเรารู้สึกว่าเออก็ไปพักผ่อนไม่ต้องทำอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากถ่ายรูปให้
ขนาดไปพักผ่อนยังเตรียมไป3ชุดเลย
ก็เขาอยากถ่ายก็แบบเออก็เอาชุดไปให้ถ่าย
อ๋อ เออ
มุมเรื่องมุมใดๆเอ่ยอย่างนี้เขาแบบโปรหรือยังครับคุณ
รู้มารู้มุมเรามารู้ไหมว่ามุมนี้เราสวยมุม
เออ
บรีฟเยอะหรือเปล่าบรีฟเยอะหรือ
นี้เราน่ารัก
แม่ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยค่ะเขาก็จะกดของเขาเอง
เปล่า
แต่
100ช็อตไหมคะ100ช็อตไหม
ถ่ายเขาก็จะบอกเอ้ยตรงนี้สวยอันเนี้ยถามเยอะเล่าหมดแล้ว
เออ เรา
แล้วเลย
ทุกคนอยากรู้ทุกคนอยาก
แล้วเลย
พอแล้วก็เขาก็
รู้
ไม่
เออ
จะแบบบอกว่าเอ้ยตรงนี้ไหนลองยืนตรงนี้อะไรเงี้ยคือไม่ต้องขอร้องให้ถ่ายเลยอะค่ะ
จริงๆตั้งใจจะเปิดเผยไหมว่าช่างภาพเป็นใคร ตอนแรกอะที่คิดไว้
คือพยายามทำตัวเป็นธรรมชาติสุดๆหมายถึงว่าเราก็อยากให้เขามีรูปถ่ายบ้างก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรว่าแบบอย่าลงรูปนะอย่าบอกใครว่ามาที่เดียวกันหรืออะไรก็ทำตัวธรรมชาติหมายถึงว่าถ้าเขามีรูปตรงไหนสวยๆแล้วเขาอยากลงก็ลงได้เราก็ไม่ได้ห้าม
เออ เออ ค่ะ เออ อ่า แต่อึ้งไหมที่มีคนซูมแว่น
สุ่มแหวน
อีแวนเนี่ยโป๊ะจริงยอมรับ ยอมรับว่าโป๊ะคือหมายถึงว่าลงไปแล้ว
เออ เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วเขาก็แบบมาบอกว่าเฮ้ยทำไงดี
อืม
เออ
ทำไงดีแบบ
อืม
เออ
สีเสื้อเรามันเด่นหรือเปล่า
ว้า ย
<laughs> ไว้เลย
ว้ายชุดนี้ด้วยแล้วเราก็อยากลงชุดนี้ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
เออ อ่าอ่า
อะไรเขาอยากเห็นภาพคู่ก็ยังไม่เห็นในทริปนี้ได้มีการถ่ายภาพคู่ยังครับ
นี่
อืม
มันก็มี
มี
เ
เออ
แต่
ออ
เอาดีๆมีหรือไม่มี
ว่าแบบ
โอ้โหดี
อุ้ย เออ
มันก็มีแต่ว่าถ่ายเล่นๆกันเองไม่ได้เป็นภาพที่คนอื่นถ่ายให้เพราะไปกันสองคน
อ้าวแต่ยังไม่ได้ลง อ้าว
มันต้องรอเลิกอะไรลูกถึงจะได้ลงได้
เออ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 
เอากู
ไม่เพราะจริงๆแล้วการที่เราแบบลงไอจีมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดไปเวลาเราลงอะไรเราก็ไม่อยากลบไงเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเรามั่นใจเดี๋ยวลงให้ดู
อ่า
แสดงว่าการที่คนอื่นแอบถ่ายเราสองคนลงก็ไม่ผิด
เออเออ
มันเต็มเลยตอนนี้ทำไงดี
เห็นไหมเห็น
มันธรรมชาติไปอัน
เต็มเลย
จริงๆโกรธไหมแบบกังวลไหมว่าเออฉันจะหลุดมุมสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั้น จริงๆอ่ะไม่ได้กังวลว่ามันจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าจริงๆมันก็เหมือนแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรดีจริงๆมันก็เป็นเวลา private แต่หมายถึงว่าเราก็เข้าใจได้แบบคนก็แบบอยากเห็นอยากแบบเออแบบเขาแบบฟินในความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัว เออ ค่ะค่ะเออ
แต่แบบก็โชคดีที่ภาพที่มันออกมามันน่ารัก ถ้าเกิดเป็นหนูยกมือไปตบเขาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ฟินได้เธอ
ซึ่งมันมีเกิด
มันมีเหรอ
รู้เปล่า
ขึ้นเหรอฮะ
ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไงคะเวลาเขาหยอกเอินเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยกมือตบเขาก็โชคดีที่มันไม่มีอะไรอย่างนั้นหลุดมา
หยอกหยอกเล่น
แสดงว่าภาพคู่ก็ยังไม่เห็นจากพวกเราแต่เห็นเป็นเงาๆไปก่อนอย่างนี้หรอ
ใช่ก็ให้ลุ้นๆมันก็น่ารักดีก็ให้เขาจีบเราไปเรื่อยๆก่อน
เออ
วันที่ใช้สนามนะ
ให้กี่คะแนนในการรูปถ่ายช่างภาพคนนี้
เต็ม10
เออ
เออ
เพราะอะไร
ยังไม่บอกคะแนนเต็มเลยเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้อีก
อ่าแสดงว่าเป็นช่างภาพที่ถ่ายรูปแล้วถูกใจเรามาก
เขาถ่ายรูปเก่งหมายถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยคือเขาไม่ได้ดูแค่เราสวยเขาดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยหมายถึงว่า
อ่า
ต้นไม้แสงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ดูแต่เรา
แต่เราก็เก่ง
แสดงว่าเขามองเราทุกมุมว่าเราสวย
เขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เออ
อ่า
ถ่ายไปบางทีก็ถ่ายวิดีโอเราก็พูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เก่งเหมือนกันนะเราก็ถ่ายเขาหล่อ
หนูถ่ายรูปเก่งเหมือนกันอย่ามาบูลลี่ค่ะ
เออ โอ้ย ยังไม่มีใครพูด
ไม่เพราะว่า
เออทุกคนชม
เขาชอบบูลลี่ว่าหนูถ่ายรูปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เออ
กล้องเขาดูกล้องเขาดูแพงอยู่นะ
ก็เขาใช้กล้องดีมันเลยสวยไงเราถ่ายเขาสวยเอ้ยถ่ายเขาดูดีด้วยกล้องมือถือนะคะ
อ่า แล้วเราว่าเราถ่ายเขาหล่อไหมคะ
อืม
หนูก็ snap ในจังหวะที่มันดี
เขาหล่อไหม
หรือเราคิดว่ามุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อไหมในมุมเราอ่ะ
เออมุมไหนเขาหล่อ
เขาหล่อไหมเขาหล่อไหม
มันต้องแบบเราเป็นช่างภาพเราก็ต้องมองว่ามุมเนี้ยแบบต้องหล่อ
มุมธรรมชาติไม่เก๊ก
อ่า
อ่า
ก็คือกดไป
ยิ้มมายิ้ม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 
ก็ยิ้มก็ยิ้มก็ดีไม่ยิ้มก็ดี
โอ้
ใช่ใช่ใช่มุมนี้ป่ะที่ตกหลุมรักเขาอ่ะ
เออ
โอ๊ยเดี๋ยวทำไมเวลาเขาโดนถามมันไม่เป็นขนาดเนี้ย
แป๊บนึงฉันไม่เข้าใจคู่นี้ทำไมต้องติดตามผลงานการดูข่าวเหมือนกันเลยเนี่ย
เออ
มันไม่เป็นแบบเนี้ยตอนเขาโดนถามมันดูแบบมันดู
อ่า
ก็เขาบอกเขาจีบเขาตั้งใจจะจีบเขาเต็มที่เขา
จริงจัง
เออ
ยิ้มแบบ
เขา
มันดูซีเรียสมันดูจริงจังแล้วพอเป็นเราอ่ะเรา
ไม่อกเขาสู้ไม่ไงเขาสู้
เออ
ดูแบบโอ๊ยเขินแบบไม่ไหว
ไม่
แสดงว่าเราไปดูเหมือนกันใช่ไหมตอนที่เราสัมภาษณ์เสร็จอะ
หลายคน เออ
ดูหนูอยากรู้ว่าพี่ถามอะไรเขาบ้างไง
เออ
อ่า
แล้วมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยคำถาม
หลายคนแซวว่าคุณสองคนจะจีบกันผ่านไมค์ตลอดไปใช่ไหมคะ
อันนี้เรื่องจริงหมายถึงว่า
เออ
จริงๆบางคำถามอ่ะบางคำถามที่พี่ถามเขาหนูยังไม่เคยถามเลย
เธอตอบตรงไง
แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เขาดูอยู่
เชื่อ
เออ
อ่ะอย่างวันนั้นที่ดูล่าสุดเธอคิดว่าคำถามไหนที่รู้สึกว่าเธอฟังแล้ว
เขาไม่กล้าถามฉันแน่
เออหรือว่ายังไงหรือคำถามไหนที่โดนใจถูกใจ
ไอเราก็ลุ้นไงว่าแบบเขาจะเล่าเรื่องวาเลนไทน์ไปถึงไหนนะ
อืม
เขาจะเล่าไหมว่าเรา
แต่เขาเล่าว่าเขานัดเธอแต่เธอวันนั้นเธอบอกเธอเขาไม่ได้นัดเธอ ฉันจำได้
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือความจริง
เออ
ความจริงก็ฟังจากหนูค่ะเขาจะพูดเล่นพูดจริงสลับไปสลับมาแต่หนูจะพูดความจริงเสมอ
อ่า อ่า อ่า
ก็คือไม่มีอะไรก็เขามาชวน
อ่า
แล้วเราก็ว่างอยู่แล้วแต่เราก็เล่นตัวนิดนึง
อ่า อ่า
ว่าเอ๊ะ ไปดีไหมนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาถามว่าอยากกินร้านไหนเราก็ส่งชื่อร้านไปเลย
อ่า
เราเตรียมไว้อยู่แล้ว
เลิศ
คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว
คิดตั้งแต่ปีใหม่
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เอา
จริงจริงจริงๆคิดแล้วเนาะคิดไปแล้ว
ฉันเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
มันมีร้านที่เราอยากไปอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็เป็นคนแบบไม่ค่อยรู้จักร้านอาหารมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
ตามใจ
อืม
ให้เราเลือก
เออค่ะ
แล้วเป็นคนมีร้านอาหารอยู่ในหัวเยอะ
เรา
เออ
แอบจองไว้ด้วยไหมคะเพราะว่าช่วงวาเลนไทน์มันจะเต็มเต็มบ่อย
ไม่ต้องแอบจองก็จองเลย
เลยเหรอ
ไม่ต้องแอบจองแล้วก็บอกเราอยากไปร้านนี้เขาโอเคไหมเพราะเราก็ยังเหมือนมันอยู่
เออ
อ๋อ
ในช่วงเรียนรู้ว่าเราไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไรสไตล์เดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเลขอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราจับโป๊ะเขาได้ว่าเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรนู่นนี่นั่น
ใช่ก็พอเขาให้มาเราก็ คิดไว้แล้วต้องเป็นอันนี้
ดงว่ากุหลาบเลโก้ไม่ได้เกินความคาดหมาย
ใช่เพราะเรารู้ว่าเขาชอบต่อเลโก้ แล้วเราก็รู้ว่าเขาแพ้ดอกไม้ว้ายรู้เยอะจังเลยพอแล้ว
ปล่อยโป๊เอง
อะไรเป็นอ่ะอันเนี้ยได้หลายโอ้เก็บไว้สอบงานอื่น
ใช่ใช่
อ่ะต่อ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  รู้รู้ยังไงทำไมถึงรู้อ่ะรู้
ไม่รู้ตั้งแต่รู้จักกันแรก ๆ แล้ว เพราะว่าเขาแบบแพ้ดอกไม้อะไรอย่างนี้ ตั้งแต่ตอนที่ไปเล่น MV ให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ
ก็เขาแบบตอนที่มาแสดงความยินดีเขาก็ไม่เคยให้ดอกไม้เห็นไหมเขาเลยให้เป็นต้นไม้
ให้กระถางมา
เออเพราะเขาแพ้ดอกไม้แค่นั้นแหละ
แต่มันก็ว้าวไหมสำหรับเราแบบว่า
ดอกไม้เลโก้
มันก็ดูมีความตั้งใจดีค่ะ เขาก็จะพูดเสมอว่าเออตั้งใจทำให้
คะแนนขึ้นมาคะแนนขึ้นมา
ก็ดีหมายถึงว่ามันคะแนนขึ้นอะไรมันก็จีบอยู่คนเดียว ไม่ต้องเทียบกับใครไง
เราให้เวลาการจีบเขาถึงช่วงไหนอะที่เราจะยอมเลื่อนแฟนได้เลยอะไรเงี้ย
สงกรานต์ เทศกาล
พอดีไง
สงกรานต์
ปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์
วันแรงงานหรือว่าอะไร
หรือว่า
เดี๋ยวดู
วันแรงงาน
ต่อไป
วันแรงงาน
หนึ่งก็จะมา
เดี๋ยวรอไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันจริง ๆ ไม่อยากเร่งอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบอยากให้มันเป็นธรรมชาติก็ดีใจที่คนแบบติดตามเราก็รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
พูดนะครับว่าแบบเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ เขาก็รู้ว่าเรารู้สึกยังไงด้วย คือตั้งแต่แบบเริ่มทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์ จริงๆเขาก็ซีเรียสจริงจังเหมือนกัน
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหมคะ
แต่แฟนคนนี้ใส่ใจไหม
ตั้งใจเป็นคนตั้งใจ
หรือเขาไม่กล้าขอเราเป็นแฟนเพราะเราบอกว่าอยากให้เขาจีบไปเรื่อย
ที่จริงมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดี หมายถึงว่ามันก็ไม่ มันไม่มีจุดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วไงในชีวิตนะเพราะเราก็มีแฟนคนเดียวมาตลอด
แล้ว แล้วคำพูดมันเปลี่ยนขึ้นมันเปลี่ยนไหมคุณคำพูดแทนกันอย่างเงี้ย
คุณคะ
เธอคำพูดเปลี่ยนขึ้นไหมตั้งแต่วาเลนไทน์มาอย่างเงี้ย
เขาเรียกเหมือนเดิมตั้งแต่รู้จักมาก็เรียกเหมือนเดิม
ที่รักนี่เหรอคะ ที่รักเนี่ย
เตงเตงเตง
ๆเรียกว่าอะไร
เตง
ก็เรียกเธอไงเขาก็เคยบอก
ให้คะแนนการจีบเขากี่คะแนนนะครับตอนนี้ณตอนนี้
อุ๊ยให้เยอะเดี๋ยวก็เหลิงไม่พูดดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงบอกฉันหรือบอกเขาเนี่ย
เขาดูอยู่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างเวลาเขา
เต็มเท่าไหร่อะ
อย่างเวลาเขาเรียกเธออย่างเงี้ยมีต่อท้ายแบบเธอจ๋าอย่างเงี้ย
ก็ไปถามเขาเอง
น่าจะต้องมี
โยน
โยนดีกว่า
ออกวันที่หนึ่งเหรอวันที่หนึ่ง
ไปถามเขาเองว่าเขาเรียกว่าอะไร
ตอนนี้คือใช้สื่อเป็นเครื่องมืออยู่
ใช่เพราะก็บอกแล้วไงว่าบางคำถามหนูยังไม่ถามเลย
ถามพี่ได้นะอยากถามอะไรเขา
อยากถามอะไร
มีอะไรสงสัยไหมมีอะไรสงสัยไหม
แสดงว่ามีแสดงว่าคุณมี
ชอบการยักไหล่แรงมาก
คุณมีอะไรสงสัยครับถามได้เลยคุณโอบนิธิ
ไม่มีไม่มีไม่มี มีอะไรอยากบอกก็บอกมาได้เลย
เขาบอกแต่เขาบอกรักอ่ะ
แล้วเขาบอกรักอ่ะ
โอ้ยไม่กล้าหรอก
อ้าวท้าทาย
เออคุณอย่าท้าคุณโอบนิธินะคะ
ท้าทาย
จดไว้พี่จดไว้
เออ ท้าบอกรักกลางวงสื่อถ้าเขาบอกรักจริงล่ะ
เขาไม่กล้าหรอกค่ะ
อืม
อ่ารอเลย
สุดท้ายแล้วถามเพลงนี้สุดท้ายเพลงนี้จะให้เขามาเป็นพระเอก
มีแบบท้าทาย
MV ไหมเพราะว่าคลาดกันมาหลายรอบแล้ว
อ่า
ก็เคยไปเล่นแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันซ้ำเคยไป
อ่
มันเป็นภาคต่อไง
เล่นให้เขา
อันนี้เพลงเราไง
อืม
เดี๋ยวมัน
แล้ว
จะเขินเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเดี๋ยวมันจะเขินมันจะเคลิ้ม เดี๋ยวมันจะเขินมันจะเคลิ้มคุณเอาดีๆเออ
ก็ให้คนเดานิดนึงได้ไหมว่าแบบ มันเข้ากับชีวิตช่วงนี้ก็อย่าไปชี้เป้ามาก
อ้าวแต่ถ้าเพลงมันหวานมากแล้วถ้ามันไม่เป็นแบบคู่จริงมาเล่นแล้วมันจะไม่อินหรือเปล่าคนดู
มันอินสิมันอินเราก็จินตนาการอะไรบ้างก็ได้
มันเอ็น ตอนนี้มันเรื่องจริงของเรานะ
อืม
มันเรื่อง แหมที่ผ่านมาก็เรื่องจริงฉันยังไม่เอาคนจริงมาเล่นเลย
ย้อนกลับไปฟังเพลงแรกนิทาน
จะให้เอาคนจริงมาเล่นไหมล่ะ
นิทานความรักเพลงแรกเลยค่ะ
เออ
ฉันขอโทษ
เออ
โอเคค่ะ
คุณ อะไรอีกเรื่องหนึ่งคุณบอยเจี๊ยบเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นแบบว่าญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวนะคุณ
ค่ะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเนี่ยเจอกันทีเดียวค่ะแต่ว่าเป็นพี่ที่น่ารักมากจริงๆแล้วตอนที่ไปเขาก็
อืม
หนูทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยิ้มแล้วหัวเราะเพราะว่าเขาขายของแน่นมาก
ขายของเราเหรอ
ขายของหรือแซว
ขายน้อง
เขาขายชาบูแต่
ขายน้อง
อ๋อ
ไม่พูดถึงชาบูเลย
เขาพูดถึงพี่โบ
แต่ขายน้อง
ขายผู้ชาย
ขายคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม
แล้วเราเคยมามี CF มาถ้าเขาขายมาขนาดเนี้ย
มันโอ้โหมันมาแรงเกินนะ
ยก
เออ
ตัวอย่างการขายของพี่เจี๊ยบ
ยกตัวอย่างการขายเด้อ
มันยกให้เลย
เช่น
ปังน้องพี่เนี่ยนะ ปับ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 
เออ
เออ
ค่ะพี่
เออ คุณเจี๊ยบจัดโปรไหมคะ
ทั้งที่เจี๊ยบพี่บอยเลย
เออ
ใช่แล้วก็ขอถ่ายรูปแกก็คีปซีนอะไรให้เสร็จสรรพเลย เราก็แบบเป็นเด็กอะเนาะเราก็แบบได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเจอแคปชั่นโอ้โหแทบเป็นลม แต่น่ารักดีค่ะพี่เจี๊ยบเขาก็บอกเขาดีใจที่แบบว่า เห็นน้องเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเราถ้าทุกคน happy หนูก็ happy แต่ว่าหมายถึงว่าแบบก็ให้เวลากับมันละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากเพลงหน่อยไหมฝากเพลง
ฝากเพลงใหม่ด้วยค่ะกำลังจูเนียร์ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ก็จะไปเข้าห้องอัด
ค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักน่ารักเขียนจากชีวิตจริงเหมือนเดิม
จ้า
เขารออยู่ที่ห้องอัดแล้วใช่ไหมคะ
ใครคะ
คนอัดเสียงเนี่ย
อัดเสียง
ใช่สิคนที่เขียนเพลงให้ฉันเขาต้องรออยู่
คิดมาก เออ